ครับช่อง GhostDog นะครับ ก็มาเปรียบเทียบนะ CFMoto สี่ร้อย กับ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ที่ผมได้รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็มาครบแล้วนะครับ ก็เอามาเปรียบเทียบกันนะ ก็จากการขับขี่นะ ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับ อี อาร์ หก เอ็น ตรงที่ว่าบิดปุ๊บไปปั๊บนะฮะ แต่ว่าก็ไม่แรงเท่า อี อาร์ หก เอ็น เนาะ เพราะมัน สี่ร้อย เนาะ อันนั้น หกร้อยห้าสิบ นะ ในส่วนของตัวนี้ก็เหมือนกัน สไตล์คล้ายๆกันกับ สี่ร้อย นะ ตัว สองร้อยห้าสิบ ก็คือบิดเข้าไป แต่เครื่องก็จะประมาณพวก อ่า ซี บี อาร์ Yamaha เนาะ นะครับ ก็คือทรงคล้ายๆกันเนาะ แนวเดียวกันตัวนั้นนะครับ แล้วก็ขนาดเนาะ ที่เคยรีวิวไปตัวนี้ก็จะใกล้ๆรุ่น หกร้อย นะ นะ CF-Moto หกร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวนั้นก็ทรงเดียวกัน คือมันเหมือนบิ๊กไบค์ที่แบบในร่าง สี่ร้อย อ่ะนะฮะ ก็ใหญ่บึกบึน <laughs> เท่า อี อาร์ เลย เออ ก็ชอบเลยนะครับ แต่ไม่แรงมากมายเท่าไหร่ ก็ได้ประมาณ หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้า นะ นะฮะ ตัวนี้ก็ได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เพราะคนขับอ้วนนะ นะฮะ ที่รีวิวไป ก็ในส่วนของถ้าใครซื้อมือหนึ่ง ถ้าเทียบกับตัวนี้กับตัวนี้นะ แล้วก็หกร้อยนะ ผมว่าเอาสี่ร้อย ถ้าเงินเงินแบบว่าไม่ไม่ถึงจริงๆนะ เพิ่มหน่อยเอาสี่ร้อย แต่ถ้าเงินถึงเอาหกร้อยเลย ผมว่าจบเลยสวยกว่า ทั้งหน้าตาทั้ง เอ บี เอส อันนี้ไม่มี เอ บี เอส นะ ก็เอาเรื่องอยู่นะ ต้องมี เอ บี เอส ดีกว่า อันนี้มี เอ บี เอส นะ คือแนะนำนะ แนะนำว่าถ้าจะเอาเอาหกร้อยเลยนะครับ เอาหกร้อยเลยดีกว่านะ สี่ร้อย ถ้าไม่มีตังค์จริงๆ ถ้าเทียบกับตัวนี้นะ เอาสี่ร้อย <laughs> นะ แต่จะเอาตัวนี้เอา เอา เอาสี่ร้อยดีกว่านะครับ ใครที่จะเอาให้มันแบบเริ่มต้นบิ๊กไบค์เนี่ยก็เอาตัวนี้ดีกว่านะครับ ก็ข้อดีข้อเสียก็แตกต่างกันเนาะ ในส่วนของความแรงนะครับ น้ำหนัก อันนี้น้ำหนักหนักมาก อันนี้เบา เบาเลยนะ ในส่วนนี้นะครับ แล้วก็สไตล์การนั่งก็ตัวนี้ก็สูงนะ สูงนะ ผม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะ อย่างที่บอกนะครับ ขาก็มีขย่งต้องวางข้างหนึ่งอะ ไอตัวนี้เหมือนกัน นี่ก็สูงนะ ถึงว่าในรีวิวเขาไปลดโช้คด้านหน้า เนี่ย ลดหนึ่งนิ้วนะครับ แล้วก็ปาดเบาะนะ เขาจะนั่งสบาย อันนี้ผมเกือบขาเขย่ง แต่ไม่มากนะครับ ไม่มาก ก็ต้องวางขาข้างหนึ่งนะครับ ถึงจะอ่ายืนสบายๆได้นะครับ ตัวนี้ลองอ่าผมลองเทียบข้างๆนะครับ กับ X-Max กับอ่า Forza นะครับ แล้วก็ ตัว อี อาร์ หก เอ็น นะครับ ก็ขนาดไซส์ความยาวเนาะ ตูดตัวนี้จะสั้นเลย สั้นกว่า ไอตัวนั้นครั้งสมส่วนกว่าเนาะ นะครับ คือเอามาเทียบลองวางจอดกันเฉยๆนะ <laughs> พอดีมีรถ อ่า อย่างที่รีวิวไปก็เลยลองเทียบดูนะ นะครับ เป็นทรงแบบ ถ้ามองไกลๆกระทัดรัดนะ แต่ถ้าไปนั่งจริงๆก็ใหญ่นะ นะครับ เพราะท้ายมันสั้นนะ เดี๋ยวก็ลองเทียบกับ อี อาร์ นะ เดี๋ยวเอาเบนารี่มาเทียบก่อนนะครับ เป็นรถราคา ประหยัดนะ <laughs> มือสองนะ ถ้าใครสนใจก็จัดมือสองก็ได้แต่ว่าสภาพอย่างที่บอกที่รีวิวไปนะก็ อ่า ไอ้กุญแจมีปัญหานะครับ ครับในส่วนของจอมีเพิ่มเติมยิ่งนะ จอแตกลายงานะครับ แล้วก็ขอบไปละ ก็ต้องใช้หลักการเปลี่ยนนะ ไอตัวพื้นหลังอะ คล้ายๆของ Aerox อะที่ผมทำนะ เพราะจอมันยังไม่เสีย ก็เดี๋ยวค่อยลองดูนะครับ นอกนั้นก็โอเค เบรก ก็โอเค น้ำมันอะไรไม่รั่วก็ใช้ได้ปกติ นะ ก็เอาให้ดูนะครับ ว่าใครสนใจตัวไหน มือสองก็ดี มือหนึ่งก็ดีนะฮะ แต่ผมแนะนำก็มือสองก็ได้ครับ ไม่ต้องเก็บเยอะ มาเก็บเอาเรื่อยๆ แล้วก็แล้วแต่เจอสภาพนะ เจอสภาพดีก็ดี เจอสภาพโหดก็ ก็เกือบแสนเหมือนกันนะ อย่างที่ผม แจ้งไปนะ โอเคครับ ก็ลองดูครับ เผื่อสนใจนะ อันนี้ก็แนะนำสั้นๆนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ